ดูดวงชาวราศีเมถุน ยักษ์มองเห็นอนาคต ดวงนี้จะรวย ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ยักษ์มองเห็นแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ตาทิพย์มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมองทะลุ นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ท่านจะได้ริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ปีศาจหมู่มารจะเข้ามาก้ำกายแต่ว่าก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ถึงเวลาให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ใครบางคนที่เข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมา ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแต่เมจิเชียวมันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้จะได้ดี จะรวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงนี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปกลัวสินะผมในเมื่อยักษ์มองเห็นอนาคตให้ท่านแล้ว ดวงนี้จะรวยนะครับก็มุ่งมั่นทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะผมดวงชะตาของท่านยังถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วถึงแม้มีดจะดาบนะครับมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายก็ทำอะไรท่านไม่ได้ดวงนี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่นลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการอัศวินส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นับเดอะมูนบังเกิดมนต์เสน่ห์มนต์จันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคด้วยบุญกุศลวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิด ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความแช่มชื่น ดวงนี้จะได้ดี
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีเมถุน คุณจะรู้สึกถึงพลังงานบวกที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้มีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นแม้จะเจออุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวคุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการวางแผนและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ความท้าทายหลักของเดือนนี้คือการจัดการกับความเครียดและความกดดัน คุณอาจรู้สึกว่ามีภาระมากมายรุมเร้าแต่ขอให้อย่าท้อถอย เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยผลักดันให้คุณก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในที่สุด พยายามรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการพักผ่อน ใช้เวลากับตัวเองและคนที่คุณรักบ้างเพื่อเติมพลังให้กับจิตใจ ด้านการงาน การงานในเดือนของชาวราศีเมถุน จะมีความเคลื่อนไหวอย่างมาก คุณจะได้เผชิญกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆมากมาย โอกาสก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงบทบาท ในองค์กร อาจมีการเลื่อนขั้นหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ซึ่งจะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถแม้อาจรู้สึกกดดันในตอนแรก แต่นี่คือโอกาสทองที่จะพิสูจน์ตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความท้าทายและอุปสรรค อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับปัญหาเกี่ยวกับระบบการทำงานมากกว่าตัวบุคคล อาจมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หรือโครงสร้างองค์กรที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของคุณ ต้องใช้ความอดทนและความยืดหยุ่น ในการปรับตัวพยายามมองหาวิธีการใหม่ๆ ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดการกับงานที่หลากหลาย คุณจะพบว่าตัวเองต้องรับมือกับงานหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งอาจทำให้รู้สึกวุ่นวายและสับสน แต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการงานที่หลากหลายของคุณวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบจัดลำดับความสำคัญของงานและอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือพัฒนาความรู้ในสายงานของคุณอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในสาขาของคุณใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต การสร้างความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะมีความสำคัญมากในเดือนนี้พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และแสดงความเป็นมืออาชีพ ในการทำงานร่วมกันการมีเครือข่ายที่ดีในที่ทำงาน จะช่วยสนับสนุนความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ รายรับและโอกาสทางการเงิน เดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของรายได้คุณอาจได้รับโบนัสประจำปีหรือมีรายได้พิเศษ จากงานเสริม โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเขียนหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ การบริหารจัดการรายจ่าย อย่างไรก็ตามคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย เนื่องจากจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในหลายด้านอาจเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านหรือรถค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและพยายามควบคุมการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การลงทุนและการวางแผนการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจพิจารณาการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ หรือการออมเพื่ออนาคตแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปและอย่าหลงเชื่อคำชักชวนให้ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง การจัดการหนี้สิน หากมีหนี้สินเดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนจัดการหนี้อย่างจริงจังพยายามชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่มหากจำเป็นต้องกู้ยืม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและเลือกแหล่งเงินกู้ที่มีเงื่อนไขเหมาะสมที่สุด โชคลาภและรายได้พิเศษ ในเดือนนี้คุณอาจมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษ ที่ไม่คาดคิดอาจมาจากการถูกรางวัล การได้รับของขวัญมีค่าหรือการได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนใกล้ชิดอย่างไรก็ตาม ไม่ควรพึ่งพาโชคลาภเพียงอย่างเดียวยังคงต้องทำงานหนักและบริหารการเงินอย่างรอบคอบ การใช้จ่ายเพื่อความสุข แม้จะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายแต่ก็ไม่ควรกดดันตัวเองมากเกินไปการใช้จ่ายเพื่อความสุขบ้าง ก็เป็นสิ่งจำเป็นอาจเป็นการซื้อของขวัญให้ตัวเองหรือคนที่คุณรัก หรือการท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเครียดแต่ควรทำในขอบเขตที่เหมาะสม และไม่กระทบต่อการเงินโดยรวม โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงานและการเงินความสำเร็จ จะมาจากความมุ่งมั่นการปรับตัวและการวางแผนที่ดีจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสพบรักใหม่ มีโอกาสพบเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าแต่อาจต้องเก็บความสัมพันธ์นี้เป็นความลับในช่วงแรก 1 ควรระมัดระวังในการเปิดใจเนื่องจากอาจมีคนที่ไม่จริงจังเข้ามาในชีวิตเพียงแค่ต้องการคุยเผื่อเลือก 9 การพัฒนาความสัมพันธ์ ในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น และอาจนำไปสู่การแต่งงานในที่สุด 5 ควรเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้าสังคมมากขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่ใช่ 7 ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความท้าทายในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่เปราะบางต้องระวังเรื่องการสื่อสาร และความเข้าใจผิด 9 คู่ครองอาจมีอารมณ์แปรปรวนทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่าย 9 การพัฒนาความสัมพันธ์ คนมีคู่ต้องการความมั่นคงมากขึ้น อาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน 1 ควรให้เวลากับคู่ครองมากขึ้น เพื่อกระชับความสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน 7 คำแนะนำสำหรับทั้งคู่และโสด 1. ควรใช้ความใจเย็นในการจัดการความสัมพันธ์ 2. พัฒนาทักษะการสื่อสารให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา 3. เปิดใจรับฟังและทำความเข้าใจอีกฝ่าย 4. หากเจอปัญหาให้ใช้ความอดทนและความรักในการแก้ไข 5. โดยภาพรวมดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินความสัมพันธ์แต่ก็มีโอกาสที่ดีสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าทั้งคนโสด และคนมีคู่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน